ดเคยบาดมึงยันอนุบาลตั้งแต่อนุบาลยัน60มึงคงไม่พูดทุกวันหรอกวะ มีดบาดมึงคงไม่พูดทุกวันหรอกมีดบาดมีดบาดตอนอายุ3 ขวบเจ็บจัดยัน60ก็ยังพูดว่าเจ็บจัดมีดบาดมันไม่จริงหรอก จริงมาก ขอตักหมาแบบ จริงมาก เวลาคุณเจ็บภายนอก มันง่ายจะลืมหรือ ใครมาทำให้คุณเจ็บแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาคุณก็ลืมง่ายมันเป็นเรื่องดี แต่เวลาคนมาทำที่ใจทำไมมึงจำแล้ว ไอ้อภัยเอามาใช้ตอนนี้ อภัยให้เขาถึงเขาจะตั้งใจกูก็อภัยอภัย เพื่ออะไรเพื่อตัวมึง วิธีแก้อภัยเสีย